ตัวแน่นตุ๊บเลยครับวันนี้ จับดูนี่ รู้สึกแบบ หนักมือนะครับ รู้สึกตัวตึงนะครับตัวตึงไก่ เทคนิคการเลี้ยงลูกไก่ ง่ายๆนะครับ ต้องให้เขาแข็งแรงมาจากภายในนะครับ บางคนบอกว่าต้องกกไฟต้องอะไรหลายอย่างนะครับ อันนั้นก็ส่วนหนึ่งครับ แต่ว่าหลักใหญ่ใจความสำคัญเลย ต้องเป็นอาหารไก่เนื้อโปรตีน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยเฉพาะ สามยี่ห้อนี้ครับผมแนะนำเลยนะครับ ไฮโปรไวท์ เหรียญทอง ท็อปฟีด นะครับ ใช้ ใช้สามยี่ห้อนี้ ลูกไก่แทบไม่ตายเลยนะครับ ลูกเป็ดก็ตายน้อยผมให้กินสูตรเดียวกันนะครับ ลองดูครับ เห็นไหมครับ ผมเนี่ยมีมีไฟนะครับ แต่ผมไม่เปิดสวิตช์ทุกคืนเลยนะครับ เนี่ยลูกไก่ แข็งแรงทุกตัวนะครับ ตัวเล็ก นะครับ ปีกสั้นเห็นไหม แต่ว่าเนื้ออวบนะครับ เนี่ย เนี่ย หนักนะเนี่ยใส่กล่องแล้วหนัก ใส่กล่องร้อยตัวนี่หนักเป็นห้าโลเลย นะครับ โอเคครับ